เคยถามเด็กว่าเวลาพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยหนูจะเข้าข้างไหนลูก เด็กบอกว่าผมขอเลือกเข้าข้างฝาแล้วกันครับ ข้างขวาที่มันเป็นข้างฝาน่าจะปลอดภัยครับเพราะไม่รู้เขาจะขว้างมีดขว้างปืนขว้างของมีคมอะไรผมหลบก่อนหรือว่าจะเป็นข้างฝาที่เป็นข้างซ้ายก็น่าจะปลอดภัยดีครับเขาขว้างอะไรกันก็ไม่โดนผม งั้นถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันผมเลือกเข้าข้างฝาก่อนแล้วกันครับ เมื่อเข้าข้างฝาเมื่อผมปลอดภัยผมก็จะได้ให้สติได้ว่าแม่หนูไม่เข้าอยู่ข้างแม่นะหนูไม่เข้าอยู่ข้างพ่อนะหนูขออยู่ข้างฝาที่มันเป็นกลางๆก่อนกลางๆคือหนูต้องปลอดภัยก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะได้เอาสติของหนูเนี่ยไปเตือนสติคนที่คนกำลังเหลือสติน้อยพ่อกับแม่กำลังเหลือสติน้อยๆกำลังทะเลาะกันมีปัญหากันหนูขอเลือกเข้าข้างฝาก่อนแล้วกัน แต่บางทีโยมอาตมาพิจารณาเห็นที่แคบๆตรงนี้ บางทีข้างฝาของเด็กเนี่ยมันก็ไม่มีที่จะหลบได้เหมือนกันนะ ข้างฝาที่อยู่ข้างซ้ายข้างฝาที่อยู่ข้างซ้าย ก็แคบเหลือเกินข้างฝาที่อยู่ข้างขวาก็แคบเหลือเกิน ต่อให้เด็กหลบไปทางไหนเขาก็หลบไม่ค่อยพ้นจริงๆยกตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่า บางทีพื้นที่ความคิดของเด็กในโยมเขาไม่รู้เขาจะหลบความคิดไปทางไหนดี เขาไม่รู้จะหลบไปทางไหนเพราะว่า เขาไม่มีที่ไปจริงๆสมองเล็กๆอย่างเด็กเขากำลังต้องการความอบอุ่นของครอบครัว บางทีเราพูดแค่ทฤษฎีเพื่อให้ยกตัวอย่างให้เห็นได้ว่าหลบเข้าข้างฝาก่อนให้หนูมีสติก่อน มันก็พอพูดได้แต่เวลาพอการปฏิบัติจริงขึ้นมา เด็กไม่รู้จะหลบไปทางไหนโยมเพราะ ขวาที่เป็นข้างฝาซ้ายที่เป็นข้างฝา ทั้งขวาทั้งซ้ายที่เป็นข้างฝาทั้งสองข้างมันแคบเหลือเกินเหมือนช่องเล็กๆตรงเนี้ยที่เด็กไม่รู้จะไปไหน หันซ้ายหันขวาบางคนอยู่ยาวนานมา จนอายุ ยี่สิบ สามสิบ ก็ยังมีปมเมื่อตอนเด็กๆงั้นวันนี้ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ลดความรุนแรงในบ้านลงได้มากที่สุดเท่าไหร่ อาตมาว่าจะช่วยสังคม เล็กๆที่เป็นพื้นที่ของเด็กๆเราเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะโยม นะก็ยกตัวอย่างทั้งสองข้างตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าเด็กบางคนเขาอยู่ในที่แคบแบบนี้จริงๆ เขาไม่รู้จะไปไหนจริงๆ ถ้าเราไม่ช่วยเขา พื้นที่เล็กๆในสมองของเด็ก มันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เล็กและแคบเรียวลงเรื่อยๆมันอาจจะนำเข้าไปสู่การทำอะไรที่เรานึกไม่ถึงก็ได้ ก็ขอให้ผู้ใหญ่มีสติให้มากๆเพื่อที่จะ พาเด็กของเราเดินไปในเส้นทางที่มันไม่จำเป็นต้องแคบแบบนี้ ให้มันกว้างๆจะได้เดินกันสบายๆก็จะดีเหมือนกันนะโยม ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ